วันนี้แกงเปอะหน่อไม้จ้ะเพื่อนๆ จ๋า พอดีตอนที่ใส่เครื่องแกงก็ไม่ได้ใส่ถ่ายให้ดูเนาะ เนี่ยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ใส่ชะอมเข้าไปเลย นี่จ้า ชะอมสดๆ เลยพี่น้องจ๋า เครื่องใส่ไปเลย หอมๆ เลยพี่น้องจ๋า น่ากินไหม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะ โอ้ย แซ่บเลยพี่น้องจ๋า ยังไงเดี๋ยวคอยติดตามตอนเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็รอดูผลงานต่อไปนะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ สวัสดีจ้า วันนี้ก็แกงอะไรนะพี่น้อง แกงเปอะจ้า วันนี้แกงเปอะใส่ฟักทอง มีชะอมด้วยพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ผักชะอมแซ่บๆ เลยพี่น้อง กำลังร้อนๆ เลยพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กำลังร้อนๆ เลยพี่น้องจ๋า ของชอบเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวก็หุงใหม่ๆ พี่น้องจ๋าเลยจ้ะ ข้าวเหนียว หลับเป็นตายอีกแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวเหนียวทีไรนี่ <laughs> ที่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ ฉันกินข้าวเหนียวทีไรฉันหลับ หลับดิบหลับดีเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย อากาศดีสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แดด นี่จ้ะ ร้อนจัดพี่น้องจ๋า หิวข้าวไม่ใช่เลยหรอก เมื่อเช้าตัดหญ้าหลังบ้านพี่น้องเอ้ย ตัดเสร็จ รีบมาทำงาน ก็เลยไม่มีเวลาทำ อร่อยจริงๆ พี่น้องจ๋า เข้มข้น เมื่อเช้าตัดหญ้าเสร็จพี่น้องเอ้ย แดดดีดีวันนี้ ตัดหญ้าขนขยะ ทำหลายอย่างพี่น้องเอ้ย อย่างนี้แหละตัวคนเดียวพี่น้องเอ้ย ทำอะไรก็ต้องเนาะ จ้างคนก็หาจ้างยาก ยากแท้เดี๋ยวนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง แบบ ดูถั่วชะอม มันร้อนไม่ใช่แล้วพี่น้อง พี่น้อง ฉันลืมช้อน โอ้ นี่ ไม่ใช่หรอก ลืมช้อนซดน้ำพี่น้อง ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ย ฉันอยากจะซดให้พี่น้องดูแท้ๆ พี่น้องเอ้ย แต่มันร้อนหลาย ร้อนจริงๆ เนี่ย ทำเสร็จฉันก็กินเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายไม่มีเห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีเห็ดเผาะด้วยนี่ โอ้ย เหมาะเจาะเลยเด็ดทีนี่ คงจะแซ่บเหลือหลายเลย อร่อยจริงๆ พี่น้อง ยอมรับ ทำเองอร่อยเองพี่น้อง <laughs> ใบย่านางพี่น้องดูเถอะ เข้มข้นเลย เข้มข้นใบย่านางพี่น้อง สุดยอดอีหลี พี่น้อง มีฟักทอง มีหน่อไม้ มีชะอม พี่น้องเอ้ย รสชาติสุดยอดเลย แล้วก็ใบนางรัก หอมกรุ่นๆ เลยพี่น้องเอ้ย หอมทั่วบ้านเลย <laughs> ตำข้าวเหนียวใส่พี่น้องเอ้ย หอมองลุง จะรอให้มันเย็นก็รอไม่ไหวพี่น้อง หิว หิวข้าวหลาย ตัดหญ้าหลังบ้านเสร็จมาทำงาน ไม่ได้กินอะไรเลย มาถึงก็ยุ่งอีก มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงเปอะบ้านเอง แซ่บๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง อร่อยหลาย ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ ต้องเป่าเด้อ มันร้อนจัด <laughs> อย่าว่ากัน <laughs> กินร้อนๆ ก็ลวกลิ้นแล้วเนาะ อร่อยหลายพี่น้อง นี่แหละ สิทธิ์นั่งสวนหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นั่งกินไปเรื่อยๆ อากาศดี แดดดีอย่างเงี้ย อร่อยหลายพี่น้อง ไม่อยากจะบรรยายเลย โอ้ พี่น้อง ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ ลองไปทำดู อร่อยหลายๆ อร่อยมากเลย ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า